มาทำฮาโลวีนคัพเค้กกันค่ะ เค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มแต่งหน้าด้วยวิปปิ้งครีมเข้าธีม ทำตามง่าย อ่ะ ไปเริ่มกันเลย มาทำเนื้อเค้กกันก่อนนะคะ เทไข่ลงในชามผสม ใช้ตะกร้อมือตีให้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันดี ใส่น้ำตาลลงไปตีผสมจนน้ำตาลละลายดี ใส่กลิ่นวานิลาลงไปตีผสมอีกรอบให้เข้ากัน ร่อนแป้งและผงโกโก้ลงในชามผสม ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากัน ทยอยใส่น้ำและน้ำมันลงไปคนผสม พอทุกอย่างเข้ากันดีก็จะได้ texture แบบที่เห็นนี่เลย ใช้สกู๊ปไอติมตักเนื้อเค้กลงในถ้วยจีบ อ้อ ถ้วยวันนี้แกใช้เบอร์ 2219 นะคะ ใส่เนื้อเค้กลงไปประมาณ 3/4 ของถ้วยจีบ เอาเข้าอบไฟ 180 องศา 15-20 นาที ระหว่างนี้ก็มาเตรียมเจลาตินด้วยการโรยเจลาตินลงในน้ำเย็นแล้วทิ้งเขาเอาไว้ 10 นาที ก่อนจะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟให้เขาละลาย แล้วก็พักเขาเอาไว้ก่อน ตีวิปปิ้งครีมน้ำตาลกลิ่นวานิลาเข้าด้วยกัน ตีจนเขาตั้งยอดอ่อนก็ค่อยๆเทเจลาตินที่ละลายเอาไว้ลงไปผสม ค่อยๆเทแบ่งใส่สัก 2-3 รอบนะคะ เพราะว่าเจลาตินเนี่ยยังมีความร้อนเหลืออยู่ พอวิปปิ้งครีมได้ที่ก็แบ่งมาใส่สีผสมอาหาร แบ่งวิปปิ้งครีมออกเป็นส่วนๆแล้วผสมสีตามชอบได้เลย วันนี้จะทำเป็นรูปฟักทองก็เลยใส่สีส้มลงไปคนผสม แล้วก็ผสมสีอื่นที่จะใช้จนครบ พอขนมที่อบไว้เย็นแล้วก็เอาวิปปิ้งครีมที่เตรียมไว้มาปาดลงไปด้านบน ปาดวิปปิ้งครีมให้ทั่วแต่ไม่ต้องเรียบมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันต่อ ติดน้ำตาลรูปตาที่ด้านบน ค่อยๆติดทีละข้างให้เยื้องไปด้านบนนะคะ เสร็จแล้วก็กดเบาๆ บีบวิปปิ้งครีมสีขาวเป็นเส้นสลับไปมา หัวบีบเนี่ยก็ใช้เป็นหัวบีบแบนเบอร์เล็กหน่อยนะคะ ค่อยๆบีบเป็นเส้นลากซ้อนไปซ้อนมาก็จะออกมาเป็นคุณมัมมี่ ส่วนฟักทองก็จะใช้สีส้มลากจากล่างขึ้นบน ใช้วิปปิ้งครีมสีดำวาดเป็นสามเหลี่ยมเพื่อทำตา และวาดขึ้นลงสลับฟันปลาเพื่อทำปาก ปิดท้ายด้วยการใช้วิปปิ้งครีมสีเขียวกับหัวบีบใบไม้มาบีบทำใบที่ด้านบน แค่เนี้ยคัพเค้กฮาโลวีนของเราก็พร้อมเสิร์ฟละ เนื้อคัพเค้กรสช็อกโกแลตนุ่มๆฟูๆหวานกำลังดี นอกจากน่ารักแล้วยังอร่อย อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ